มาตามกันต่อค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ จากที่เราไปกู้ รถเกี่ยวเสร็จตอนนี้เรามากู้รถแบ็คโฮต่อค่ะ ก็ไม่ห่างกันมากนะคะ รถเกี่ยวอยู่นู่นนะคะ ส่วนรถแบ็คโฮอยู่นี่ค่ะ ยังไม่ได้ไปช่วยค่ะ เพิ่งเดินมาแล้วก็มาจมนะคะ เรามาลุ้นเอาใจช่วยกันค่ะ ตอนนี้รถวินเสียอุ้ยมาแล้ว เตรียมพร้อมวินค่ะ ตอนนี้เราต้องใช้แบ็คโฮค่ะต้องใช้รถไถต้องขออภัยด้วยนะคะ เราใช้รถไถดันไม้เข้าไปนะคะ ยัดไม้เข้า เพราะว่าคนยัดไม่ได้ เพราะว่ามันแบ็คโฮมันยกไม่ขึ้นเนาะ เวลาเราวินขึ้นแท็กมันจะได้ขึ้นแล้วไม้ก็จะอยู่ข้างล่างนะคะ ตอนนี้สลิงพร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวดูแผนการต่อกันครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
มาลุ้นกันค่ะตอนนี้
มาตามต่อครับ กับภารกิจ รถแมคโคร
ภารกิจกู้แบ็คโฮเริ่มขึ้นแล้วค่ะ แต่ได้ข่าวว่า รถเกี่ยวคันที่เอาขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ติดอีกแล้วค่ะ นอน ยืนอยู่นู่นค่ะ แต่เรามากู้รถ โคต่อ หันกลับไปอีกที เขาบอกว่ารถเกี่ยวติด แต่ไม่ได้ติดที่เดิม เรามาเอาใจช่วยคันนี้กัน เตรียมตัวค่ะ ตอนนี้ เสียอุ้ยขึ้นรถแล้วค่ะ มาลุ้นช่วยกันค่ะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้นโอ้โหลุ้น ลุ้นนี่บาดเสียวมากเลยค่ะ ขึ้นเร็ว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 ขึ้นจะได้กลับบ้านเรา ติดตั้งแต่เมื่อวานนะคะคันนี้ เจ้าคุณบุญสุนะคะ ไปแล้วค่ะส่วนรถวินยกล้อแล้วตอนนี้ เอาเอาเอา ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ โอ้ยน้ำไหลออกเลยอีหยังแตกเนาะนั่น อีหยังแตก น้ำอีหยังเจ๊เจ๊ เจ๊ น้ำอะไรไม่รู้ค่ะ น้ำมันหรือเปล่า น้ำมัน ไม่รู้ว่าน้ำมันอะไรแตกนะคะ
เอาขุดออกมาเช็คมันก่อนรถเป็นหยัง
นี่น้ำมันแตกออกเลยครับ
ไอเรื่องคืนมันคืนแน่ละ เอาทีมงาน ไม่มาห้อง ก่อนให้มันยื่นทั้งอันนี้ก่อน ไว้นี่ต้นไม่คุณอันว่ามันขุดเนี่ย
ตัวนี้น้ำมันมานำอะไร
ฮะ
ฮะ นั่นน่ะ น้ำมัน
เอาตัวมาขุดออกมาเช็คมันก่อนโอ้ย ไหนมันก็มาปันนี่ล่ะ
แตกตัวไหนพี่
ไหนเป็นสายตัวดื้อ
ข้างบนบ่
เอาเทิงวัว บัวขึ้นซื่อ นี่มันคือหาดลงทุนเด้ มันหาดลงคือหัวใจมันพุ่นเด้
ไหลสำไหลน้ำ
ไอ้พวกโจ๊กไม่มีมึงดึงอยู่
รถที่เครื่องมันไหลแห้งบ่
โอ้ยหมู่บ้านผมออกหน่อยๆเบิดถังเลยรถผม แล้วมาต้องแล้วผ่านมาต้องเขาไล่มันใส่มันเครื่องไม่ยงหอแห้งเลย
หืม
ไม่มองเลย
บลู วันนี้พาลูกชายมาด้วยค่ะน้องแนก
นี่ก่อนแล้วมัน
ร้อนมากเลย มายืนน้ำแม่ผีมายืนทางซ้ายมือแม่นี่
โอ้พี่แตก
ยืนในโฮม
เอาตกไหมครับ
งานเข้าแล้วค่ะ ขึ้นแล้วใกล้จะสำเร็จแล้วแต่
บ่หาก็จะเป็นเฒ่าแก่จังเนาะ
น้ำมันอิหยังอะ
มาดูก่อนว่าน้ำมันอะไรรั่ว
มันโมเมนเลยลุงจันมันโมเมนเขาเสียพี่ขุดมาไง บักจกตัวนี้มันเบานะ เอาบักยังไงมามันขุดเท่าเดียวมันเมียนอยู่มันเล่นกินที่เหนียงเนาะ ผมอยู่ขี้ต้มเนาะ เอาตกแกงอาวุธเขาส่งเมียเลย
เนี่ยค่ะเจ้าของรถวินเสียอุ้ย สุดยอดเลยนะคะ
ฝุ่นมันหัก
อะไรไม่ถึง
ไม่ได้ของหลัง
กระเป๋าในเต็ม
เอาไปง่อยใหม่ก่อน
เชือกเลย
เฮ็ดหยังกับบ่เฮ็ดมันเอาน้ำมันวิ่งมาเติมไป ถัง
เห็นเขาเฮ็ดกัน
แล้วก็ทั่วหาแม่
เดี๋ยว อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะไปเอามาให้
บุรีรัมย์ครับ
โอ้ยบาดกวนช่าง
เสียชื่อเสียงครับ
<laughs> เดี๋ยวเบิดมือเบิดเว้น ลำบากวอ
โอ้ยมันคงแข็งแรงเนาะ
มากอยู่
กูเจ้าพิจารณาเรื่องว่ะ เอาขึ้นให้เร็ว โอ้ยเดี๋ยวเขาตั้งไม่ซอยอยู่นะ อีกแล้ว
ตอนนี้นะคะ รถ แบ็คโฮ ก็ 80% แล้ว หลังจากที่เรากู้แบ็คโฮเสร็จนะคะ งานเข้าอีกค่ะ รถเกี่ยวคันเดิมที่ว่าติดก่อนหน้านี้มันติดอีกแล้วค่ะ <laughs> ต้องมีการดึงเกิดขึ้นอีกรอบนะคะ ดีนะรถเกี่ยวรถวินยังไม่ไปไหนนะคะ ตอนนี้ก็ 80% เรารอน้ำมันมาเติม เพราะว่าเมื่อกี้ถังน้ำมันอะไรไม่รู้มันแตก ถ้าเราติดเครื่องตอนนี้ก็กลัวเครื่องมีปัญหาทีหลัง เราต้องมาเติมน้ำมันก่อน แล้วก็ จะช่วยพยุงให้ไปอยู่บนไม้ก่อนนะคะ อันนี้ตามที่รถวินพูดเนาะ ตามที่รถวินให้ข้อมูลก็คือจะเอารถแบ็คโฮนี่ขึ้นไปข้างบนก่อน ให้ถึง 100% ก่อน แล้วเราก็จะไป ลุยกันต่อกับรถเกี่ยวข้างๆกันเนี่ยค่ะ คันที่ติดครั้งแรกอะ่ะ นี่คือไปอยู่ในโฮมรถไถอย่างโหดเลยอย่างซิ่งเลย โอ้โห ดู เสียอุ้ยขับโหดมากเลย ไปเอาไม้นะคะ ไปเอาไม้มายัดแบ็คโฮ มาลองตีนตะขาบ มาลองแท็กนะคะ ถ้าให้ข้อมูลผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยวุ้นไม่ชำนาญเรื่องพวกนี้ เผื่อพูดผิดพูดถูกเกี่ยวกับพวก รถแบ็คโฮเนี่ย วุ้นไม่ค่อยเก่งนะคะ อาจจะให้เสียงภาษาไม่ถูกต้องนะ นู่นค่ะ